สวัสดีครับ พบกับผม โอม xSou Gamer วันนี้ผมจะมาสอนสมัครโปเกมอนนะครับ เห็นมีหลายคนบอกมาว่าให้สอนหน่อย ผมจะมาสอนแล้วนะครับ สำหรับ Training Club นะครับ มันก็ต้องสมัครอย่างนี้ แต่ผมไม่แนะนำนะครับ ผมยังไม่เคยสมัคร เอา Google ดีกว่า Google ก็ไม่ยากนะครับ กดไป เลือกเลยครับ ผมเลือกแล้ว นี่นะ นี่ พอเข้ามาปุ๊บมันจะเป็นนี้ใช่ไหมครับ ห้ามใส่ชื่อซ้ำนะครับ ผมจะเอา โอม CH Gamer ซ่าแล้วกันนะครับ เฮ้ย ลืมไปห้ามเว้นครับ ห้ามเว้น นี่ครับ ได้แล้วครับ ห้ามเว้นแล้วก็ชื่อ ห้ามชื่อซ้ำนะครับ แถวผมมันยังไงอะ มันไม่ใช่ในเมืองนะครับ เนี่ย มันเลยไม่มีอะไรเลยนะครับ มอนเตอร์ก็มีให้จับแค่ตัวเดียวนะครับ เนี่ยที่อยู่ใกล้ๆเรา ธาตุน้ำนะครับ เนี่ยครับ สำหรับใครที่สมัครไม่เป็น ผมก็สอนแล้วนะครับ คลิปหน้าก็เจอกันนะครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ